สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับผมกับคลิปข้อมูลของหวยรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เดือนนี้มีวันสำคัญอะไรนะครับวันสำคัญเลขมหามงคลนะครับเดือนนี้นะครับ วันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดานะครับพระบรมราชินีนาถของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับของเราอันนี้คือพระองค์ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่นะครับผม วันที่สามนะครับศูนย์สาม มิถุนายนนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ วันที่นะครับคือศูนย์สามนะ ทรงนะครับพระชนมายุได้สี่สิบสี่ปีนะครับผมสี่สิบสี่นะครับ รหัสประจำตัวของพระองค์นะครับพระนางเจ้า หนึ่งศูนย์สามนะครับซึ่งหนึ่งศูนย์สามเนี่ยศูนย์สามเนี่ยชนกับ เดือนเกิดของเอ่อวันเกิดของ ของท่านนะครับผมอันนี้เป็นเลขที่น่ากลัวเนาะ สำหรับเลขมหามงคลชุดนี้นะครับ หนึ่งศูนย์สามกับศูนย์สามนี่น่ากลัวนะครับ อายุท่านนี่ สี่สิบสี่ปีนะครับ ทรงสถาปนาเป็นพระนางเจ้านะครับพระบรมราชินีเนี่ยเมื่อวันที่สี่พฤษภานะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลขมีนะครับสี่เดือนห้านะครับ แล้วก็สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนาะ ข้อมูลนะครับก็ เลขมหามงคลของพระนางเจ้าสุทิดานะครับก็ประมาณนี้นะครับแอดแทนคิดว่า คงไม่ห่างจากนี้นะครับข้อมูล ถ้านะครับถ้าจะมาจริงๆ ถ้าเลขจะมาจริงๆนะแอดแทนคิดว่านะครับเอ่อระวังนะ หนึ่งศูนย์สามนะครับงวดก่อนนี้ออกนะครับ ศูนย์หนึ่งสองนะครับอันนั้นก็เป็นเลขมหามงคลเหมือนกัน งวดนี้ระวังหนึ่งศูนย์สามกับศูนย์สามนะการเพิ่มแต้มของ มีสิทธิ์อยู่นะนะครับ ส่วนปีนะครับอ่าอันนี้ก็คือ อายุของ พระนางเจ้าสุทิดานะครับสี่สี่สถาปนาเนี่ยสี่เดือนห้า สี่สี่สี่ห้า คือเลขมันใกล้เคียงนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยเลขมันชนกันที่วันพระราชสมภพนะครับเดือนหกกับปีพศคือสองห้าสองหนึ่งเนี่ยคือชนกันเลขชนกันที่เลขเนี่ย มีเลขนะครับ หกนะครับชนกับพศเนี่ยสองห้าเนาะ ห้าสองหก อันนี้ก็ระวังไว้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ามาแรงเลยจริงๆน่าจะเป็นนี่นะครับ ศูนย์สาม เนาะ เพราะว่ามันชนกันจริงๆนะครับอันนี้คือเลขมงคลนะครับของสมเด็จพระนางเจ้านะครับ พระบรมราชินีนาถของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับพระนางเจ้าสุทิดานั่นเองเอาเป็นว่าแอดนำข้อมูลนี้มานะครับก็มาเตือนเตือนไว้นะครับเลขมหามงคลก็ออกบ่อยนะครับเอ่อเป็น อีกหนึ่งข้อมูลนะเอาเป็นว่าแอดแทนก็อยากจะให้มีข้อมูลอะไรดีๆสำหรับทุกคนนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะไม่ว่าจะเป็นสูตรการคำนวณของแอดมินแทนเองหรือว่าการคำนวณของอาจารย์ท่านอื่นๆนะนะที่แอดแทนคิดว่า โบเชโอเคใช่นะครับผมแล้วก็ข้อมูลของเลขมหามงคลนี่ก็เป็นที่ น่าระวังเป็นอย่างมากนะครับมาบ่อยครับเพราะฉะนั้นก็อย่าได้พลาดกันไปนะครับ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลงวดประจำที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ